วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กรุงพนมเปญนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ ตรงนี้เป็น Riverside นะฮะ ริมแม่น้ำ ตรงนี้นะครับเขา เริ่มจัดงานกันแล้วนะครับ เริ่มตกแต่งกันแล้วนะฮะ จะเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนกัมพูชานะครับ นี่ครับเริ่มจัดกันแล้วนะ ตรงริม Riverside เนี่ยนะ คนก็จะมาขายของกันเยอะมาก นี่มีข้าวโพดครับ นี่มีข้าวโพดนะครับ
อันนี้อ่ะ อันนี้ไหม ซื้อไปกินยังวันนั้นนะ
ได้
แล้วอันนี้เอาอันไหน อันนี้
ฝากเท่าไหร่
How much
ฝาก 2,000
2,000 เอาอันไหนอ่ะ
เอานี้ก็ได้
โอเค
โยนมากินได้
เอาสองอันเนาะ
ซื้อ
เอาสองอัน
เอาเนี่ยสอง
ปอกไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง ขายข้าวโพดต้มนะครับข้าวโพดต้ม ฝักละ 2,000 นะครับก็ประมาณ 17-18 บาท เดี๋ยวเรา มาดูกันที่ริมแม่น้ำครับ นี่นะครับที่ริมแม่น้ำก็จะมีเรือนะฮะ นี่ ตรงนู้นมีคอนเสิร์ตครับ
ที่ไหนอะพ่อ
เกาะเพชร
ถูกไหม เขาเห็นสุพรรณด้วยเหรอ
ใช่นะครับตรงนู้นมีคอนเสิร์ตนะฮะ บรรยากาศครับประมาณนี้เลยครับบรรยากาศยามค่ำนะครับ ประมาณ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับเวลานี้ ตรงนู้นก็เป็นโรงแรมสุขะนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำ โตเลนะตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ
บางสักอะ ต้นเรือ
แม่น้ำโตเล ออกไปตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำบาสัก นี่ครับใกล้เทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีเทศกาล โจรทนำชมัย <laughs> ท่องไงก็ท่องไม่ได้ครับยากมากนะครับก็เป็นเทศกาลปีใหม่ของคนกัมพูชาแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นหอยนะครับลองไหม ยังร้อนๆอยู่นะ นี่ตัวนี้ขายหอยครับ
เอาอันไหนอ่ะ
อันนี้มันใหญ่กว่า
ขายข้าวสารโอเค
เท่ากันใช่ไหม
ได้อยู่ ไม่อยู่พ่อ อันนี้เหมือนกันไหม
อันนี้มันเล็กกว่าไงไอ้นู่นมันใหญ่
เอาอันนี้ค่ะ เอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ครับยังร้อนๆอยู่เลยนะครับนี่เตาครับร้อนๆ
แกงพอ ขอบคุณ
รองครับรอง
อร่อยไหม
เค็มๆ
นะ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มเออไปซื้อไอ้นี่ด้วยนะพริกป่นหมด
มาเข้าเซเว่นอีกแล้ว เป็นไง
อร่อย สด
โอเค
สด
นี่ขายไข่ครับ ไข่ต้ม ไข่เป็ด
ไข่ตัวแน่เลย
ไปครับ ได้อยู่ ไม่แย่ นี่ครับก็จะมาขายของกันอย่างนี้นะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
ปลายำน่าจะเป็นยำครับ แล้วมันจะเป็นยำปลา
อ๋อ
เดี๋ยวบางนี้อ้อมเข้ามา ครับตรงนี้เป็นริมแม่น้ำนะ
แต่เขาดู คนขายอ่ะก็ซื่อดีนะ ที่ขาย
ขายหอยอะไร
ขายหอยก็ขาย
ข้าวโพดอะไร ไม่ฟันเนาะ ไป นี่ครับ เนี่ยที่นี่ก็จะมา เริ่มจัดงานกันนะครับ งานปีใหม่ ปีที่แล้วอ่ะ จะใช้ชื่องานสงกรานต์ สงกรานต์กัมพูชา
เมื่อกี้ก็อยากกินไข่อยู่นะ
ลองไหมล่ะ ยืนเข้ามา แม่อยากกินของแปลกอีกแล้วครับไข่ แม่อยากกินไข่ข้าว
เอาไหมฮอทดอก
ไม่เอา ทีนี้กินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยย่อย นี่ครับริม Riverside นะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะ มาเดินได้ครับเย็นๆ เย็นๆก็ คนจะเยอะๆหน่อย
นั่นในตลาดอันเท่าไหร่อ่ะ
2,000
อันนึงก็ได้
พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหม
ใช่ไม่
<laughs> ได้คำแม พูดไทยไม่ได้นะครับได้คำแม
ไข่อันนึงเอาอันเดียว
จะลองเหรอ
ไม่เคยกินนะเดียวโอกินไม่เป็น
กินบ้านแต่หอยดีนะ โอเคครับเราก็พามาชมบรรยากาศนะครับยามเย็นยามค่ำนะครับของประเทศกัมพูชานะครับเริ่มจัดงานเริ่มตกแต่งสถานที่กันแล้วนะครับกับงานปีใหม่ของกัมพูชา นะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ